สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ก็ไปหาเห็ด มื้อวันมื้อที่สี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ หนุ่มโสดมานำ <laughs> บ่าวอ้ายบ่าวอ้าย
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นมาแต่บ้านพี่น้องไปหาเห็ดมา เพิ่นก็ยังบ่ได้กินเห็ดอัน เห็ดแห้งอันแกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยพากันมาหามื้อนี้ เพิ่นสิเฮ็ดสองเมนูคันมันเจอพี่น้องคันบ่เจอก็ยังในตู้เย็นอยู่พี่น้อง สิให้น้องแกะแกงกินนี่ เพิ่นยังบ่ได้กินพี่น้อง ตามคือเก่าไปคือเก่าพี่น้อง สิไล่เมื่อก็บ่เมื่อพี่น้องอันนี้ก็ แล้วสิให้บ่าวอ้ายเป็นคนเอา นี่พี่น้องเป็นไข่ เหลืองๆนี่ นึกว่าหมากไหม้ เหลืองๆจิ้มเอาเลย เนาะไข่เนาะ ไข่เหลืองพี่น้อง
มันจะไข่
อืมเหลืองๆคักเลยไป มานแล้วหรอกดอกแรกแหกมานเขาวะ มานมานเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วตัวนี้ให้งาม ฮ่างามเลยพี่น้องมาเด้เด้คือเก่าอีกแล้วอันนี้ก็ พี่น้องเอ้ยเหลืองๆอ่างามขนาดพี่น้อง ไข่เนาะไข่กำลังสิเป็นดอกบาน เออเออ งามพี่น้องงาม พี่น้องมาเจอแล้วงามขนาดพี่น้อง
นั่ง
เออป้าพี่น้องนี่พี่น้อง อ่าเด้ งามขนาดพี่น้องเลยต้นนี้ถึก นี่พี่น้อง
ขี่ตั้งมือเนาะ
อืม กล้องไปโฟกัสเป็นได อ๋อเหลืองอะไรอยู่พี่น้อง มากับบ่าวอ้ายมาขนาดพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง กระโดดอยู่เลยกับแม่นี่นี่ ตีมาเลยอ้ายตีมาเลย มากับบ่าวอ้ายมือนี่ ตีมาเลยพี่น้อง เกือบกายบอลเนาะบอลหาเนาะ
เกือบ
เอาอัน เอาแนวถิ่นกันก็เอา
เด้อเด้อเด้อโอ้ เด้อแค่มาเนี่ย
โอ้ย โอ้พี่น้องกวนขนาดพี่น้อง มือแห้งกวนขนาดป้าพี่น้อง งามเลย ดื้อเด้อดื้อเด้อป้า
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อไหม งามพี่น้องเต็มมือเลย แล้วพี่น้องเจออีกแล้ว นี่ไอ้ขาวๆเดี๋ยวทางใน อันนี้
ตอนนี้ก็นี่
บ่ท่านไหนก็มีบ่ เออพี่น้อง ไอ้มาทางนี้ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องกำลังพ่นขึ้นตัวนี้กำลังพ่นขึ้น บอกอ้ายเป็นมือเอาพี่น้องมือคุด ขาวๆนี่แม่อะไรพี่น้องเขาขาวๆนี่ เป็นไข่ เมื่อคืนเนี่ยอากาศมันร้อนเนี่ยเนาะ มาเริ่มแล้วมือนี้ ร้ายขนาดพี่น้อง มีแต่ตัวกำลังพ่น เจอแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอ้ายเฮ็ดสองเมนูพี่น้องปิ้งป่นแน่เพิ่นว่า ก็สิได้อยู่พี่น้องเพื่อย่างลงหน้าปฐพงศ์ เพิ่นก็เราห่างมันออกพี่น้องให้มันเกิดใหม่อีกเนาะ มาคราวเดียวพี่น้อง มีแต่ไข่พี่น้อง มานมานมากับบ่าวอ้าย เนี่ยกันหากับบ่าวอ้ายพี่น้องย่างเป็นกระดานเลย มันจัง เขาจะหาได้กว้างๆพี่น้อง มื้อนี้ก็หาคือเก่าพี่น้องเป็นมื้อที่สี่พี่น้องหาเห็ด มื้อที่สี่เราหาจริงจังพี่น้อง มื้อนี้ทั้งคักพี่น้องได้แต่ไข่พี่น้องโตเหลืองๆเห็ดเห็ดอัน เห็ดเหลืองเลยพี่น้องตัวมื้อนี้ เสียงคนกำลังหาไปหาพี่น้อง พี่น้องเจอแล้วเป็นไข่ไข่น้อยๆพี่น้อง บ่ต่อบ่ บ่น้ำหาตั้งเทิงพี่น้องอยู่เท้านี่คนหาหลายพี่น้องเอามากับตามหลังเขาเลยพี่น้อง เตือนจากเขาอัน หาพี่น้อง ยังบ่เจอ จักดอก ได้แล้วดอกหนึ่งพี่น้องดอกน้อยๆ ดอกบ่ใหญ่ ถามบ่าวอ้ายว่าได้แล้วบ่ <laughs> ยังยังบ่ได้จักดอก คันบ่ได้ก็สิไปหาหม่องเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ฮอดหน้าปะตะพงพี่น้อง กับบ่าวอ้ายลุยกันย่างมาฮอดหน้าปะตะพงแล้วก็สิเลาะหม่องเก่าพี่น้องพอเฮาหลอกมาแถวอันนี้พี่น้องคนบัดหาหลาย ย่านเฮามาหาตำหลัง โอ้ ปะตะพงนี่หุ่นดีเว้ยซิกแพคเป็น <laughs> เพิ่นน่ะหาอยู่หากิน หุ่นดีไปซะ เบิ่งเด้อปะตะพง เอ้ยไอ้เหี้ยพี่น้องเอ้ยงูงูงูปลาเนาะ
ถึกมองเออ
เอ้ยพอได้กินแล้วนี่นี่
งูป่า
ไปใส่มองบ่
เออใช่มองแล้ว
เออพอได้ใส่มอง
มันจะกิน
ปะตะพงดอนนี่สิมีบ่ดอนนี่เห็ด
โอ้ยโคกก็ไม่เป็น
ฮะ
ดงอันนี้
ฮะ
ดงบ่
ดง เจ้าไปล่ะ
ฮะ
นี่เจ้าจะหาละหา หานี่นะ ไปไปพระแล้วไพ่
เออเออ
พระแล้วไพ่แล้วก็เลาะขึ้นเทิงไปเลย
เออไปเอาทางนี้แหละใจบ่ใจ
เรียกไปหลายเห็ด
อืม
ใช่ล่างจ้ะ
บ่หยังเขาคุมเพลงเอานะเจ้าบ่ปะตะพง
เอาเห็ด
เออ
เขาจะกินแกงเลยว่ะ
เออผู้สาวบ่ เออน้องพร
สวัสดีลูกบ้านนะ
มาหากินเนาะก็ขึ้นมาหาพ่อเลยพี่น้อง เด็กๆก็ลุยต่อพี่น้องกับบ่อ้าย เลาะเมื่อเลยเนาะ
เสียงภาษาโคเพลงเอาเฮ็ด
<laughs>
แม่ก็ให้หอมแก้มมาจ้าเก่งเอาเลยก็
หยอกเพิ่นพี่น้องหยอกเพิ่นตะพง เพิ่นก็หาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ได้ปูปลา เฮาก็สิเลาะขึ้นเมื่อตามตามปะตะพงบอกพี่น้อง แล้วไผเนาะ เบิ่งแล้วไผ ตอนช่วงไปหาอึ่งกับเบาถ้ำเบาคิมพี่น้องเอ้ยหลง มันมืดแน่ ขนาดตอนแจ้งๆนี้ ก็ยังหลงพี่น้อง กันเบิ่งๆดีๆมื้อนั้น อ้ายเซฟเพนเพิ่นก็ลงพี่น้องเอ้ยปุ๊ฮอดบ้านนาจรีดบ่ ไปเฮาก็ตั้งนี้อ้าย เด้สายไฟบ่ไป พี่น้องป้าเพิ่นได้เต็มกระหาบเลย มีเห็ดเผิ่งพี่น้องงามขนาดเออเพิ่นหาเนาะเพิ่นคอยหาใจเย็นพี่น้อง เพิ่นมีคนตามนี่หมานหมานไปก่อนทันกันสิขึ้นเมื่อพี่น้อง อ้าย <laughs> ตาก็ได้ได้ <laughs> ครั้งแรกมาทางนี้ <laughs> หลงซะได้พี่น้อง ได้ฮอดแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง บ่าวอ้ายก็ว่าจนลืมเนาะ
อย่าง
<laughs> จนลืมว่านะมีเห็ดเออ เห็ดละโงกเนาะ ไป ได้แล้วพี่น้อง บ่มาไปได้ทางหน้าประพงพี่น้องเพราะว่าคนหาหลายเฮาจะพาจุดเก่าของเฮา ที่เฮามาพี่น้องสิได้กว่า เบิ่งคนยังบ่ฮู้ปานใดพี่น้อง ลัดมาทางใหม่ตามปฐพงศ์ว่าเพิ่น อันหยังเพิ่นว่าขึ้นทางนี้เพิ่นว่ามีหลายอยู่เพิ่นว่า แปลวสายไฟพี่น้อง สิมีกก สิมีสายไฟใหญ่ๆพี่น้องนี่ สิไปได้ชมเบิ่ง นี่พี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องมาทางนี้ ก็สิพยายามไปหลายๆจุดพี่น้องมันจะให้มันลึง เฮาจะฮู้จุด แล้ว <laughs> บ่ว่าอ้ายฮักบ่ฮักก็เห็นพี่น้อง อ่าตัว ย่างเฮาย่างไกลเติบเนาะ
โอ้คันได้หมู่หนึ่งจะเจ็ดสิบดอกใคร
เออ อันนี้พี่น้อง ไปเลยเอาเสื้อนี่เหมือนเก่า ฮักก็เห็นบ่อ้ายว่า มื้อนี้ย่างไกลพี่น้องเลย
หายาก
ลุยต่อพี่น้อง ไปต่อ แม่นแล้วเนาะเสียงเพลงหวนออกมา
บ่าวเต้กับบ่าวอ้ายก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้า เฮ็ดเพิ่นหามาก็ได้พอดีอ้อนะพี่น้องเนาะพอดีแจ่วพี่น้องเอ้ย พอดีอัน จุเพิ่นปิ้งป่นจุเพิ่นว่า มาฮอดแล้วจุเพิ่นกำลังทำการล้างอยู่ทางหลังพุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวต่อพี่น้องเอ้ยเอ้า ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง